ผสมปุ๋ยกันนะคะ ก็ปุ๋ยแห้งนะ ใส่น้ำ5 ลิตร อันนี้คือน้ำ 1.5 1.5 เราก็ต้องใส่2 ขวด 2 ขวดก็3 ลิตร อึ๊บ อึ๊บ ก็เดี๋ยวไปใส่ เอาน้ำล้างมือด้วย B5 แล้วก็ใส่ลงไปเลย B5 จะมีอยู่3 ตัวนะคะ ดูดีๆนะ อย่าสลับกันเด้อ ใส่ให้หมด ล้างด้วย เสียดาย นี่ ติดเต็มเลย โอ้ย ได้อีก1 ขวดเลยนะ1 ขวดก็คือได้ประมาณน้ำ เพราะปุ๋ยมันเข้มข้น ปุ๋ยที่ติดในเนี้ย เราสามารถปลูกผักได้หนึ่งขวดเนี่ย 1 อันนี้เลยอะ เพราะฉะนั้นใช้ให้หมดค่ะ แล้วก็ใส่แล้วก็ไปทิ้งขยะให้ดีๆนะ B5 น้ำ5 ลิตรนะคะ ใช้ผสมน้ำ5 ลิตร เทต่ำๆเดี๋ยวฟุ้งกระจาย ใส่น้ำ5 ลิตร แล้วเวลาเราจะไปปลูกผัก เราจะไปปลูกผักก็ B5 ทุกอัน กลัวหลง อันนี้อีก มี3 ตัว 4 ตัว เวลาเราไปปลูกผักใช่ไหม เราก็ใช้ 3.5 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะ ไปปลูกผักก็คือถ้าอันนี้ละลายแล้วอะใส่น้ำ5 ลิตร แล้วเดี๋ยวเรามาคน อันนี้3 ลิตรแล้ว 3 4 5 ก็ต้องอีก2 ก็เท่ากับอีก1 ขวดครึ่ง ก็เดี๋ยวพี่สโนเทอันนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่เทอันนี้ อันนี้ A5 A5 มี3 ตัว ขอเอาขยะไปทิ้งก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไป อันนี้ก็3แล้วใช่ไหม 3 แล้วก็4 ลิตรครึ่ง แล้วก็ใส่อีกครึ่งหนึ่งเอาเนี้ยตวงเอา ใส่อีกครึ่งก็เท่ากับ5นี่ครึ่งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราหาไม้หาอะไรมาคนขวดเนี่ยพี่สโนตัดปลูกผักนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะปลูกอ่ะ ก่อนที่เราจะเอาผักสลัดลงอ่ะ เราต้องเอาไปพ่นสีให้เป็นสีเข้มๆ ให้พ่นเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ พ่นให้เป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็ผักใส่ได้เลย ใส่ตรงนี้ เอาถ้วยใส่ตรงนี้ได้เลย น้ำมันเยอะเราจะได้ไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆ แต่ต้องพ่นสีดำก่อน ทำไมต้องพ่นสีดำ เพื่อไม่ให้แสงมันเข้าไปโดนน้ำ ถ้าแสงมันเข้าไปส่องโดนน้ำก็จะกลายเป็นตะไคร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องพ่นสีกันพี่สโนว์เอาขวดมาพ่นสีเยอะมาก 3แล้ว 6 รุนแรงไปหน่อย เดี๋ยวล้างขอบๆก่อน เสียดายปุ๋ย เสียดายปุ๋ยมันอยู่บนนี้ เพราะปุ๋ยมันเข้มข้นมาก 3 4 ครึ่ง 4 ครึ่ง แล้วก็ทำทิ้งไว้ค้างคืน พรุ่งนี้เราก็มากรอกใส่ขวด กรอกใส่ขวดไว้นะคะ ค้างคืนเขาก็ละลายหมดแล้ว อันนี้3แล้วใช่ไหม อ้าว พี่สโนว์จำไม่ได้อ่ะ เท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่ก็ 3 3 4 5 หรือยัง อ้าว ต้องดูคลิปแล้วคราวนี้ มัวคุยจำไม่ได้เลย